สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงอีกครั้งสำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร ในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม ถึงวันที่ 6 มกราคม 2567 ค่ะ ตามปรัชญาโหราศาสตร์ไทย กล่าวถึงคนเกิดวันอังคารไว้ว่า กล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร นั่นหมายถึงคนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่มีความขยันขันแข็ง มีความเป็นนักสู้ มีความเอาจริงเอาจัง และมีจิตใจที่กล้าหาญค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดวันอังคารคะ ในด้านการเงิน มีโอกาสและช่องทางการสร้างรายได้จากการเจรจาติดต่อสื่อสารค่ะ แต่ก็ต้องมีการบริหารการเงินให้ดีด้วยนะคะ เพราะมีเกณฑ์รายจ่ายเกี่ยวกับการลงทุน เพื่อครอบครัว รายจ่ายเกี่ยวกับเพื่อนและการสังคมรอให้ต้องจ่ายอยู่ค่ะ ในด้านการงาน มีดาวพฤหัสบดี โคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชคในเรือนภพปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนภพที่หมายถึงการได้เริ่มต้นทำโครงการใหม่ๆ และมีดาวพุธ ซึ่งหมายถึงการเจรจาติดต่อสื่อสาร โคจรมาอยู่ในเรือนภพวินาศ แต่ก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนราภะ และได้คู่ธาตุน้ำ จึงส่งผลให้ในด้านการงาน มีเกณฑ์การลงทุนในโปรเจกต์โครงการใหม่ๆ ที่ก่อให้เกิดความมั่นคง ต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ประมาท และระวังการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน ระวังการจัดทำนิติกรรมสัญญา ดังนั้น ต้องมีที่ปรึกษา ด้านการเงิน ด้านบัญชี และด้านกฎหมายเข้ามาช่วยค่ะ จะทำให้ทุกอย่างสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นค่ะ เพื่อเสริมมงคลให้ประสบความสำเร็จนะคะ อาจารย์แนะนำให้บูชาองค์อนาถบิณฑิกามหาเศรษฐี และทาสุดยอดสีผึ้งฟันธง พระหริหรประทานพรค่ะ เพื่อเป็นมหามงคล เสริมความสำเร็จด้านการงาน การเงิน โชคลาภ และการเจรจาค่ะ ในด้านความรักค่ะ สำหรับคนมีคู่ คู่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีในทุกๆด้านค่ะ แต่เป็นช่วงที่คุณเหนื่อยจากการทำงาน ต้องระวังอารมณ์ คำพูด ช่วงนี้ควรรักษาระยะห่าง ให้ความเป็นส่วนตัวซึ่งกันและกันค่ะ สำหรับคนโสดค่ะ มีคนเข้ามาให้ได้คบหา แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจน แล้วตัวคุณก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวก็เป็นไปได้ค่ะ ในด้านสุขภาพค่ะ ให้ระมัดระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากการเดินทาง หรือกิจกรรมที่สนุกสนานเกินขอบเขตในช่วงวันหยุดเทศกาลนี้ค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ อาจารย์ขออวยพรให้ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งในปีใหม่นี้ค่ะ และขอให้เทศกาลวันหยุดของทุกคน เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ และความเบิกบานใจ แล้วกลับมาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขสดใส มีแต่สิ่งดีๆ และความสำเร็จเกิดขึ้นกับทุกๆท่านค่ะ แล้วพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงได้ใหม่ สำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ